วัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
อันนี้คิดคุณอะไรนะครับพี่สมจิต
พี่สำเพลินจ้ะ
พี่สำเพลินพี่สำเพลินนี้เป็นอะไรนะครับก่อนหน้านี้
ก็ หมอบอกว่าปอดใช่ไหมสำคัญอะตอนป่วยอะ
เยอะแยะ แล้วก็เบาหวานความดันด้วยนั่นแหละ
จ้ะ
เป็นเบาหวานความดันแล้วก็โรคไตด้วยไม่ใช่เห
เบาหวานความดัน
ไตจากไตด้วย
รอ ไตเป็นยังไงนะ
ไขมันอุดตันไม่รู้
จำไม่ได้
ไอ้ไตกี่ทายเอ้ยกี่ทายโรคไตระยะ3เขาว่า
เออนั่นละแล้วทีนี้พี่สมจิตแนะนำอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
จ้า ก็เอารากดอกสกาโนส้มแขกเลย
เออ
จ้า
ตอนแรกเห็นบอกแย่มากๆหมอบอกจะไม่รอด
เย่ โอ้จ้า
เป็นยังไงอาการ
อยู่โรงพยาบาลแล้ว
เข้าโรงพยาบาลใส่ทราย
นอนโรงพยาบาลตั้ง 10 วัน
ใส่สายใส่อะไรคือไม่นั่นคราวนี้เราทำยังไงเราต้องแอบให้กินนะถ้าเชื่อหมอก็ไม่ให้กินแน่นอนใช่ไหมคะอยู่กับหมอ
ใช่ อืม
ก็
ออกมาถึงกิน
แล้วอยู่โรงพยาบาลกี่วัน
10 วัน
10 วันพี่สมจิตเอายาให้กินทุกวันเลย
ก็นั่ง
ในโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
ให้กินออกนะคะ
อ๋อออกจากโรงพยาบาลแล้วค่อยได้กินอืมแล้วทีนี้
แต่จ้า ก็ได้กินก่อนที่จะไป
ตอนนั้น
อืม
นอนโรงพยาบาล
อืม
แต่มันก็ขาดบ้างเนาะ
ก็ขาด
เงินไม่มี
ก็เลยบอกว่าช่วงที่จะป่วยนี่คือขาดยาจ้ะขาดกาโน่
ให้พักผ่อน
อ๋อก่อนหน้าได้กินหลินจือแล้วดีขึ้นแล้ว
จ้าได้กินดีขึ้นแล้วแล้วทีนี้
อืม
วันนั้นมียังไงเนาะ
แล้วพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยตอน
มันเครียดลงอ่ะจ้า
ป่วย
อืม
นี่ยาก็หมดทางนี้ก็ไม่มีก็เลยได้ไปนอน10 วันก็ต้องใส่
อ๋อ
10 วัน
สายยา
11 คืนเหรอ
11 คืนหมอคิดว่าจะไม่รอดเลยใช่ไหมอาการหนักขนาดนั้น
การหนักต้อง
อืม
หนักอยู่
ส่งโรงพยาบาล ตาก
อืม
ไปที่จับเชิงแล้วก็ส่งไปตากไป
อ๋อส่งโรงพยาบาลใหญ่เลย
จากมันใหญ่
จ้าทีนี้
อืม
ตาก
พอมาก็เริ่มอัดยาคืนแกก็เออดี ก็ถือว่านั่นอยู่เนาะ
ก็ลงมา
แล้วตอนนี้เบาหวานลงเหรอแม่เห็นป่ะ
ลงไหมเบาหวาน
อยู่ก็ลงบ้างอยู่ก็ฉีดยาเอาเนาะ
อืมก็ถึงขั้นฉีดยาแล้วแสดงว่าไตแย่แล้วนะอืม
เพราะว่า จ้า เพราะช่วงนั้นเราได้กินครบทุกอย่างเนาะแต่ตอนนี้เราเริ่มปัจจัยน้อยเนาะก็เลย
ฉีดยา
อืม
เริ่มมาฉีดเนี่ย
อืมอืม
ตอนนั้นไม่ได้ฉีดเลย จ้า
อืม
หอบก็ไม่หอบ
อืม
จ้าแกมีหอบ
ครับ
มีบางวันก็หกเหมือน
ด้วยเนาะ
อืม
กัน
ก็ลดยาลงอ่ะสิ
จ้าก็คือจะรากดอกไง
อืม
ตอนนี้ได้กินแค่เขียวกับดำแล้วก็มอคค่าจ้า
อืม อืมครับผม
จ้า